สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ วันนี้นะคะเอก็มาสรุปเลขเด็ดที่เดินดียังไม่หลุดนะคะ พร้อมเลขพี่ไตหงนะคะ เลขพี่ไตหงเน้นมาแล้วนะคะ สรุปให้มาแล้วนะคะ มีห้าสี่สาม ห้าสามศูนย์ เก้าห้าสาม ห้าหกเก้าหนึ่ง เน้นอยู่ที่ห้าสี่สามกับห้าสามศูนย์นะคะ เลขสามตัวอย่าลืมตัดซื้อด้วยนะคะ เลือกเอาเลขที่ตัวเองชอบเลขที่ถูกใจนะคะ ซื้อก็ขอให้มีสติซื้อตามกำลังที่มีนะคะเอเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็มาต่อที่เลข ปูในตำนานนะคะ ปูในตำนานนะคะ คืองวดแต่ก่อนแต่ก่อนนะคะ ท่านให้แม่นนะคะ แล้วก็ ท่านก็เลยหยุดให้ไปพักหนึ่งนะคะอ่าก็เลยมาให้อีกนะคะ มีสองแปดแปด สองแปดเก้า แปดแปด สองเจ็ด สองแปด อันนี้บนนะคะ ล่างให้ สี่หก ห้าสี่ ห้าเก้า เลือกเอาเลขที่ตัวเองชอบถูกใจนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็มาต่อที่เลขปู่กุดรังนะคะ ล่างให้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ อันนี้ล่างนะคะ กลับด้วยนะคะ บนให้เจ็ดเจ็ดห้านะคะ เลขสามตัวอย่าลืมตัดซื้อด้วยนะคะ เอเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ เลือกเอาเลขที่ตัวเองชอบ ที่ถูกใจนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน เลขมีเข้าไม่หลุดนะคะ แล้วก็มาต่อที่เลขทหารฝันนะคะ ตีแปดศูนย์สี่ แปดศูนย์ห้า จับคู่นะคะ แปดศูนย์ ศูนย์แปด สี่สี่ เอ้ย ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่าน เลือกเอาเลขที่ตัวเองชอบนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ